ติดตามเลย
สามลูกใช่ไหมอ่ะ โอ้โหง่ายมาก มีกล่องสไลด์เส้นกล้วย อันนี้เส้นมันบางๆนะคะ สามคูณสามมิลค่ะ อันเนี้ยเส้นสวยมากค่ะ มันไม่ได้ติดกันเป็นแผ่นนะ แค่เอามือแบบ คลี่ๆมันก็ออกแล้ว ก่อนไปทอดก็แบบจับมันเขย่าเขย่า หมดแล้ว
โอ้ยได้ยุงกัดหัวเธอนะอ้อยจ้อยเถอะ
เส้นตรงสวยมากค่ะ
ไอ้กลัวกูหมงเลย
เส้นไม่เละไม่หักนะคะ สไลด์แป๊บเดียว
นะ
เนี่ยเวลาสไลด์แล้วมันจะเป็นเหมือนจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่มันไม่ไม่ไม่เป็นแผ่นนะคะ มันออกเป็นเส้นใครเส้นมันนะคะ แค่เราเอามือมันคลี่ๆ เพราะว่ากล้วยมันค่อนข้างจะมียางนะคะ มันเหนียวเนาะ อันนี้เป็นเส้นสามคูณสามมิลนะคะ กล้วยมันมันเหนียว เราก็แค่เอาแบบ โหยงๆอะค่ะ มันก็หลุดแล้ว อืม เอามือโหยงๆ ก็หลุดแล้วค่ะ สไลด์ง่ายมากค่ะ ไม่ต้องกลัวมีดบาดมือนะคะ มีดสไลด์แบบ เส้นมีกล่องใส่นะคะ สามารถสไลด์ผักผลไม้สมุนไพรได้ สวยมากค่ะ ของเราทำเองขายเองค่ะ
เอากวาดกวาดตรงไปหน้านะ